มึงยังทำไม่ได้เลยจ้ามึงยังสารแหนสั่งสอนกูอยู่เลย มึงยังเลื่อนผ่านไม่ได้เลยมึงยังเลื่อนผ่านกูไปไม่ได้เลย มึงมีสิทธิ์อะไรมาสอนกูจ้าในเมื่อมึงก็ยังทำไม่ได้กูไม่เลื่อนผ่านจ้า มึงไปทำให้ได้ก่อนเนาะทำได้เมื่อไหร่ค่อยมาสอนกูจ้า มึงลองฝึกเลื่อนผ่านกูไปก่อนจ้าเลื่อนผ่านกูได้เมื่อไหร่ค่อยมาฝึกสอนกูนะ แหมตัวมึงยังทำไม่ได้เลยอยากสอนชาวบ้าน มึงจะด่ากูมึงคิดดีๆนะกูไวกว่ามึงเยอะนะกูบอกให้สมองกูปัญญากูเนี่ยไวกว่าพวกมึงเยอะ มึงอย่ามาแหยมกับกูเลยมึงอยากจะไปด่าใครไปด่าที่อื่นถ้ามึงด่ากูมึงโดนด่ากลับ มึงอย่ามาคิดว่ากูจะหยิมหยิมนักปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องเงื่อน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 ต้องแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวมันไม่กล้าด่าเราหรอกผิดจ้า มึงมาผิดกลุ่มนะ ธรรมะที่กูสอนเนี่ยเปิดโลกกูบอกให้ เปิดโลกเลยมึงไม่เคยได้ยินได้ฟังมึงไม่เคยเจอมาก่อน อัศจรรย์ใจกูบอกให้ ใส่ปิ๊ง อัศจรรย์ไหมล่ะ เขาบอกบัญชีที่โอนเป็นน้าของอาจารย์ครับไปช่วยเชียงรายเนี่ยมันมั่วไงกูไม่รับบริจาคไม่มีบัญชีใครเท่านั้นน่ะ ต้องได้ยินจากปากกูถ้าไม่ได้ยินจากปากกูไม่ใช่กู ทุกครั้งที่กูเปิดรับบริจาคเช่นรอบที่แล้วเปิดรับบริจาคถวายวัดป่านาคำน้อยได้เงิน1,500,000 บาท กูพูดเองแล้วบอกชื่อบัญชีด้วย ถ้ากูไม่ได้พูดชื่อบัญชีก็ไม่ใช่ กูหาวิธีทางในการกันไว้หมดเพื่อไม่ให้โดนมิจฉาชีพหลอก กันไว้หมดทุกทาง อันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่กูแน่เพราะกูไม่เคยพูด <coughs> บทสวดมนต์แผ่เมตตากับบทกรวดน้ำ สามารถอุทิศส่วนกุศลให้ญาติเราทั้งสองแบบ ไหมคะ บทสวดแผ่เมตตาไม่ได้เป็นการแผ่เมตตา เอามันเป็นการสวดเพราะใจเราไม่ได้น้อมไปฝึกใหม่ ฟังธรรมกลุ่มกูเนี่ยฟังธรรมไปด่าไป ฟังไปด่าไปเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะชิมไปด่าไปของกูพูดธรรมไปด่าไป อาจารย์ยิ่งศักดิ์สโลแกนคืออะไรแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เคลี้ยงทิ้งไปสโลแกนกูก็เหมือนกันฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไสหัวออกไป สโลแกนเดียวกัน ถ้าทำสมาธิจนจิตนิ่งแล้วเราเข้าไปเฝ้าดูการเกิดดับ ยังไงครับ ก็ตามเห็นมันดิก่อนจะเห็นการเกิดดับเห็นเวทนาหรือยัง ตอบก่อน ทุกคนเนี่ยบอกสอนกันหมดต้องตามเห็นการเกิดดับตามเห็นการเกิดดับ มันก็เลยงงไงทีนี้จะเห็นการเกิดดับยังไงในเมื่อจะเห็นการเกิดดับได้มันต้องเห็นจิตในจิต อะไรเกิดดับ จิตเกิดดับ จิตเกิดดับตามอะไรตามอารมณ์มึงไม่เห็นอารมณ์มึงจะเห็นการเกิดดับได้ยังไง ใช่หรือเปล่า ไล่ลำดับไปดิเห็นกายในกายต้องเห็นเวทนาในเวทนาเห็นเวทนาในเวทนาถึงเห็นจิตในจิตนี่เห็นจิตในจิตนี่ถึงเห็นการเกิดดับ ที่ออกสื่อข่าวหรือให้สัมภาษณ์รายการสุภาพได้แต่สนทนาธรรมกับผู้ฟังดันใช้คำหยาบเลือกปฏิบัติหรือไม่ถูกต้องจ้านี่มึงฉลาดและ เป๊ะเลยกูเลือกปฏิบัติถูกต้องเลย ฉลาดมากลูกหนูเริ่มฉลาดแล้วนะลูกนะนี่แหละเรียกว่าเลือกปฏิบัติ ฉลาดมากลูก เก่งมากลูกเยี่ยม คำถามคือไม่มีอะไรให้กูด่ากูจะด่าทำไมกูอยากรู้แค่นี้เลย เมื่อวานตั๊กบริบูรณ์มา มึงไม่รู้ใช่ไหม มึงไม่รู้แต่มึงเสอะพูดมากเลยเมื่อวานตั๊กบริบูรณ์มามันก็มาให้กูด่า กูเลือกปฏิบัติไหมกูเลือกปฏิบัติก็ใครให้กูด่ากูก็ด่าไงใครให้กูดีกูก็ดีไงมึงมาแบบไหนล่ะ มึงมาแบบไหนกูก็ใส่แบบนั้นน่ะ มึงมาดีกูก็พูดดีมึงมาไม่ดีกูก็พูดไม่ดีมึงให้กูด่ากูก็ด่ามึงไม่ให้กูด่ากูก็ไม่ด่า ไลฟ์สดมาเพื่ออะไรมาเพื่อให้กูด่ากูด่าไหมกูด่าก็จบ ใครไม่ต้องการให้กูด่าไม่ต้องมาถาม เพราะในไลฟ์สดกูจะด่า กูวางเงื่อนไขไว้แล้วนะ แล้วไลฟ์สดเนี่ยกูมีสองช่อง ช่องเนี้ยกูด่าอีกช่องหนึ่งกูไม่ด่า เลือกปฏิบัตินะเลือกปฏิบัติเพราะกูบอกแล้วกูบอกทุกอย่างชัดเจนหมด เลือกปฏิบัติเพราะไม่ได้ให้ประโยชน์ด้วยใช่ไหม มันขัดต่อคำสอนศาสนาหรือไม่ แล้วมึงเอาอะไรมารู้ว่ากูได้ประโยชน์หรือเปล่า มึงว่านักข่าวสัมภาษณ์กูได้ตังค์เหรอมึงรู้เหรอ ถ้ามึงลือไม่จริงอย่าพูดนะ ถ้ามึงอ้างผลประโยชน์กูฟ้องมึงได้เลยนะว่ากูได้ผลประโยชน์จากใครมึงหาหลักฐานมาว่ากูเอาประโยชน์จากใครมา มึงไปหามาว่าใครจ่ายตังค์กูไปหามา ว่ากูรับเงิน กูได้รายได้จากการสัมภาษณ์ไปหามา ถ้ากูรับมาด้วยตัวเอง กูใช้ด้วยเงินตัวกูเอง ถ้ากูไม่ได้รับกูฟ้องมึงกลับนะเอาไหม แลกกับคนละหมัดเอาไหมล่ะ กูมีทนายนะ กูฟ้องได้นะ อยากจะลองกับกูสักตั้งไหมล่ะ มึงปากเก่งไง จะได้รู้ไง ว่ากูรับจริงหรือไม่จริง กูชอบมากเลยคนปากดีแบบเนี้ยกูชอบ มึงว่ามึงจริงใช่ไหมกูก็จริงลองดูกันสักตั้งไหมล่ะ กูเห็นชอบกันจังเลยอ่ะเอาปากไปแกว่งชาวบ้านทำลายคนอื่นนี่เก่งมากเลย แต่ไม่เคยดูสันดานตัวเอง เที่ยวทำลายคนอื่นพูดให้คนอื่นเนี่ยชิบหายวัยป่วงเนี่ยเก่งมากสันดานพวกมึงเนี่ย เยี่ยมจริงๆพูดจาดีมากเลยนะแต่ใส่ร้ายป้ายสีคือที่หนึ่ง มึงว่าแปลกไหม พวกมึงน่ะต้องเจออย่างกู มึงต้องโดนของจริง กูจะเอามึงเป็นตัวอย่างก็ได้นะอยากลองไหมล่ะ เผื่อกูจะเอาไว้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นว่าเวลาเอาปากไปแขวนเอาไปแขวนไว้ช่องคนอื่นเขาแล้วไปดินทาว่าร้ายไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นไว้อย่างเงี้ย สันดานแบบนี้มันต้องได้รับผลจากการกระทำยังไงบ้าง กูเป็นฆราวาสนะกูฟ้องมึงไม่ผิด กูบอกให้ ไม่ผิดแล้วกูค่อยไปให้อภัยมึงทีหลังซึ่งความเป็นจริงกูไม่ได้โกรธอะไรมึงเลยเอากระเช้ามากูก็รับ แค่ให้มึงแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่ามึงขอโทษแล้วแค่นั้นพอ ไม่ง่ายไม่ยาก กูไม่ไปเองด้วยกูส่งตัวแทนไป ถ้าเดี๋ยวมันกวนเขา เอาเข้าไปในห้องอ่ะ แล้วก็เปิดพัดลมตัวใหญ่ให้มันหน่อย มาเหรอ น่าจะกำลังมาแล้วดิปั๊บอีกแป๊บหนึ่งจะออกละ หมี เอาเข้าหน้าบ้านก็ได้ พอดีอาจารย์บันเทิงเข้ามาแล้ว สันดานคนประเภทเนี่ยจะบอกให้ ควรจะโดนกระโถนตีปากแรงๆมันไม่รู้อะไรเลยแต่มันเก่งในการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น โง่แต่อวดฉลาด ตั้งแต่อาจารย์สอนธรรมมา ออกพรรษานี้อาจารย์จะสอนธรรมเต็ม2 ปีเต็ม อาจารย์ไม่เคยรับเงินใครแม้แต่บาทเดียว ไปบรรยายที่ไหน เดินทางไปไหนก็ไม่เคยรับเงิน เงินค่าจ้างค่าสอนค่าบรรยายไม่เคยรับแม้แต่แดงเดียว ที่รับก็รับเข้ากองกลางทั้งหมดเพื่ออะไรเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำผู้ปฏิบัติธรรม ไม่เคยรับเพื่อส่วนตัวในการมาใช้กินใช้จ่าย คนให้อาจารย์รีวิวสินค้า มีติดต่อเข้ามามากต่อมาก หลายสิบเจ้า ขอให้อาจารย์รีวิวสินค้า tie-in สินค้าในขณะอาจารย์ไลฟ์สดเนี่ยเอาสินค้ามาตั้งตรงนี้แล้วให้อาจารย์พูดชื่อสินค้าเขาอาจารย์ยังไม่รับแม้แต่ตัวเดียวทั้งทั้งที่อาจารย์จะรับก็รับได้ รายได้จะเอาจากตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหลักเกณฑ์หลักธรรม แต่อาจารย์ไม่อยากมานั่งพูดรายการสินค้า เลยไม่รับอยากจะพูดเฉพาะธรรม ถ้าใครรู้ว่าอาจารย์รับไปหาตัวมา แล้วไปฟ้องกูกูจะยอมติดคุกถ้ากูทำจริง กูจะยอมเลิกพูดก็ได้ถ้ากูรับเอาสิมา กล้าไหมล่ะ ไปหามาสิ คนในโลกเรามันทุเรศทุลังทุกวันนี้ปากมันไม่เคยสงบสุข สติสัมปชัญญะไม่เคยมีดีแต่สาปแช่งชาวบ้านดีแต่ใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้าน ทั้งที่มันไม่รู้เงื่อนต้นเงื่อนปลาย ว่าเหตุปัจจัยในการทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างเขาทำเพื่ออะไรกัน คนมาสัมภาษณ์มึงใช่กูนั่งด่าเขาเหรอ ฮะ ในไลฟ์สดกูก็บอกอยู่ว่าอะไรกูคัดกรองคนพวกมึงชั่วพวกมึงเลวมึงไม่อยากฟังก็ไสหัวออกไปมึงมานั่งฟังกูอยู่ทำไม กูก็พูดอยู่ คอนเทนต์มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็เลื่อนผ่านมึงไปสิ ทำไมมึงไม่เลื่อนผ่านนะมึงมานั่งทนฟังกูทำไม มึงเกลียดกูมึงไม่ต้องฟัง มึงก็แค่ออกไปมึงจะมานั่งพิมพ์ด่าเขาเพื่ออะไรกูอยากรู้แค่นี้เลย มึงด่าเขาทำไมอ่ะ เขาทำลายชีวิตมึงเหรอ ฮะเขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือเปล่าเปล่าอ้าวแล้วมึงไปด่าเขาทำไม และคำถามที่กูพูดอยู่กูพูดด่าใครกูพูดด่าคนอื่นกูด่ามึงหรือเปล่าเปล่าแล้วมึงด่ากูทำไม ถ้ากูด่ามึงแล้วมึงด่ากูกลับ กูก็จะไม่ด่านะเพราะอะไร เพราะมันคงไม่ชอบของมันแหละเนาะเพราะกูไปด่ามันก่อน แต่นี่กูด่าคนอื่นแต่มึงเดือดร้อนคำถามคือมึงเดือดร้อนทำไม เพราะคนที่กูด่าเขาเต็มใจให้กูด่า ด่ากูเพื่อ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวกูโถนตีปากให้เดี๋ยวก่อน มันเก่งนักนะ ต่อยกับกูไหมมาอีกแล้วต่อยกับกูไหม อันธพาลนี่เก่งมากเลยนะ ต่อยกับกูไหมมึงกล้าหรือเปล่ามีเงินไหม ต่อยกูนะไม่ยากหรอกง่ายแต่กูถามมึงก่อนมีเงินในบัญชีหรือเปล่ามีเงินค่อยมาต่อยกูไม่มีเงินอย่าสารแนมานะ ไปเตรียมเงินก่อนกูดูสภาพมึงเนี่ยไม่น่ามีตังค์เงินติดบัญชีมีหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย เดือนที่ผ่านมาแดกมาม่านะกูว่าเดือนนี้ก็น่าจะแดกมาม่าอีกนะแต่จะคิดจะต่อยกูเนี่ยนะ แหมต่อยกูตัวต่อตัวไหมไปหาเงินมาก่อน มีเงินค่อยมาคุยกับกูเรื่องต่อย ไม่มีไม่ต้อง โอเคนะ เดี๋ยวไม่ใช่ต่อยกูเสร็จแล้วให้กูฟ้องร้องโอ้ยผมยอมติดคุกเพราะผมไม่มีเงินจ่ายตังค์ผมไม่มีตังค์จ่ายเงินครับ อันนี้กูไม่ปล่อยเดี๋ยวกูเจ็บตัวฟรี กูไม่เอากับมึงอะนะ แหมต่อยกับกูตัวต่อตัวไหม กูไม่ถามมึงหรอกมึงเก่งอะไรมาจากไหนกูไม่ถามกูถามคำแรกเลยมีตังค์ไหม ถ้ามีตังค์ค่อยมาชกกูไม่งั้นเดี๋ยวกูเจ็บฟรี เดี๋ยวไม่มีใครจ่ายค่ารักษาพยาบาลกูเดี๋ยวไม่มีใครจ่ายค่าทำขวัญกูเดี๋ยวไม่มีใครจ่ายค่าปรับ อันธพาลแท้ๆแหมภูมิใจเหลือเกินนะต่อยกับกูไหมสมองมึงนี่นะ สมองทำมาจากมือจากตีน ไม่ได้ทำมาจากสติสัมปชัญญะไม่ได้ทำมาจากปัญญา ถูกสร้างมาจากมือจากตีนไม่ได้ถูกสร้างมาจากปัญญา ไม่ได้ถูกสร้างมาจากความฉลาด ภูมิใจมากเลยเที่ยวต่อยตีชาวบ้านเนี่ยนะโอ้ยกูนี่ชมเชยมึงตบมือให้เลยอ่ะ กูตบมือให้3 ทีเป็นขวัญกำลังใจในความภูมิใจของชีวิตมึง นะที่สามารถเชิญชวนคนอื่นให้มาต่อยตีกับมึงได้ เพื่อจะได้ตอบสนองต่อความสะใจในชีวิตมึงอะนะ กูยินดีด้วยนะ ประสบความสำเร็จจริงๆนะชีวิตมึงเนี่ยกูรู้เลยนะพื้นฐานชีวิตมึงเป็นยังไงแล้วชีวิตต่อไปของชีวิตมึงจะเป็นยังไง กูอยากจะมอบโล่รางวัลให้มึงเลยอ่ะ เอาเลยหรือว่ายังไงหรือจะเซตอะไรก่อนไหม เอายังนะโอเค คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าว่าหอย ไม่ได้รับบุญจริงไหมครับเพราะอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปเกี่ยวอะไรกับหอยเนี่ย เหตุใดการอยู่ในปัจจุบันหรือทำสมาธิจึงทำให้มีสติกำลังได้ครับ อ้าวก็ลองไม่มีสติดูสิลองคิดไปเรื่อยเปื่อยดูสิระหว่างกับอยู่กับปัจจุบันอะไรมันจะดีกว่ากันล่ะการที่เรามีสมาธิเราทำอะไรจะผิดพลาดยากมากแต่การที่เราไปเรื่อยเปื่อยเลยมันจะผิดพลาดไปหมดมึงว่าอะไรมันจะดีกว่ากันล่ะ การที่มึงมีสติอยู่กับตัวเองเวลามึงเจอทุกข์อ่ะมึงจะหยุดทุกข์ได้แต่ถ้ามึงปล่อยไปตามไหลไปตามความทุกข์มึงจะหยุดความทุกข์ไม่ได้เลยอะไรมันจะดีกว่ากันล่ะ ต้องมีสติสิ